ก็อันดับแรกเลยก็ก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสลงสนาม ได้เป็นตัวจริง สอง เกมอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็ทีมก็เพิ่งเก็บชัยชนะได้ได้ด้วยก่อนกลับมาก็ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่ที่โอเคครับก่อนกลับที่จะกลับมารับใช้ทีมชาตินะครับ ถ้ากับเพื่อนร่วมทีมก็ถือว่าทุกคนก็ก็เคยได้เล่นด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะก็ไม่ไม่ได้มีอะไรจะต้องปรับมากแต่ว่ากับโค้ช ใหม่ก็อาจจะต้องใช้คิดว่าอาจจะต้องใช้เวลา สักนิดนึงเพราะว่าเขาก็มีระบบที่มันที่มันใหม่วิธีการเล่นใหม่อะไรเงี้ยครับเขาก็อยากจะจะใส่เข้ามาให้นักฟุตบอล ให้ให้ได้เล่นแบบที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยครับแต่ก็คิดว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ จริงๆ เจลีกสองผมว่าบอลค่อนข้างเร็วมากกว่านะในความรู้สึกเพราะว่า ก็ คือเขาอาจจะใช้พละกำลังมากกว่าในในความรู้สึกนะครับหลังจากที่ที่ผ่านมา สามสี่เกมที่เล่นมารู้สึกว่าเป็นบอลที่ค่อนค่อนข้างใช้พละกำลังมากกว่า มากกว่าแท็กติกครับก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันครับก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับก็ถือว่าฟิตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ประมาทคู่ต่อสู้เลยนะครับถึงอาจจะอันดับ ranking อาจจะห่างกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเอ่อไม่ควรประมาทเขาดีกว่าครับอืมคิดว่าต้องทำให้เต็มที่แล้วก็เก็บชัยชนะให้ได้ ในเกมนั้นนะครับ ใช่ ซึ่งใช่เพิ่งเจอกันเมื่อกี้ครับแต่ว่าก็คุยกันทุกวันครับ ไม่มีไม่มีอะไรเพราะว่าพี่น้องกันเนาะก็ต้องคุยกันทุกวันอยู่แล้วจริงๆก็ติดตามดูตลอดนะครับก็ก็เชียร์น้องแล้วก็ทั้งเชียร์บุรีรัมย์ด้วยเพราะว่าบุรีรัมย์ผมก็อยู่กับบุรีรัมย์มานานนะครับเราก็มีความผูกพันกันมา อย่างดีอยู่แล้วนะครับแล้วตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละครับก็เห็นน้องเอ่อ perform ดีเห็นบุรีรัมย์โชว์ฟอร์มได้ดีเป็นตัวแทนของของประเทศไทย เราก็ก็รู้สึกดีใจด้วยครับ